ขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงสื่อมวลชนทุกคนนะคะ เข้าสู่งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ แบรนด์ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้า MEISHOKU จากประเทศญี่ปุ่นได้ณบัดนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับงานวันเปิดตัววันนี้ด้วยค่ะ ค่ะ ทุกท่านในที่นี้จะได้ร่วมอยู่ในบรรยากาศของการเปิดตัวผลิตภัณฑ์สกินแคร์ภายใต้ชื่อยี่ห้อ MEISHOKU ซึ่งได้มาเปิดตัวที่ประเทศไทยของเราอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ หลังจากที่แบรนด์ MEISHOKU นั้นได้ประสบความสำเร็จที่ประเทศญี่ปุ่นมานานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
But first, I'd like to introduce one very important guest from Japan. His name is, again, Seiji, Seiichiro Momotani-san. Okay, he is the president of Momotani Juntenkan in Japan and the brand owner of this MEISHOKU Cosmetics. Please come here, Mister Momotani. 桃谷さん、どうぞご挨拶よろしくお願いいたします。
ค่ะขอเรียนเชิญคุณสิปางฉัตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เกียรติมาเป็นผู้ถ่ายทอดเป็นภาษาไทยพวกเราได้ฟังกันด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านบนเวทีเลยค่ะ
ひゃくにじゅうななねんの歴史を誇る超ロングセラーのニキビ用薬用化粧水美顔水のご紹介です。
เพราะว่าบิกังซุยเนี่ยได้รับการแนะนำจากรุ่นสู่รุ่นว่าเป็น acne lotion ที่มีขายตามร้านขายยาญี่ปุ่นมากกว่า หกหมื่นแปดพันห้าร้อย ร้านทั่วประเทศมานานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปี
ขอเสียงปรบมือให้สองท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ วันนี้อาจจะมาแนวเอ่อคิคุนิดนึงนะคะใส่ชุดยูคาตะค่ะ
ค่ะ ใช่
เหมาะกับหน้าเราสองคนมากค่ะ
แล้วเคยเป็นสิวกันบ้างไหมคะ
โอ้โห จะเหลือแล้วคะเนาะ
เนาะพอเป็นสาวใหม่ๆต้องเริ่มเป็นสิว
แน่นอนอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
อืมเรื่องสิวเรื่องเป็นเรื่องปกติและเป็นเรื่องธรรมชาติของของทุกคนที่ต้องเป็นอยู่แล้วอืมถ้าเป็นตอนเด็กๆเหรอ
ค่ะ
ก็ชำแหละเองเลย ถ้าเป็นสิวอะเนาะ คือเราตอนเด็กๆคือเราก็จะไม่ค่อยรู้ไงว่าแบบเอ้ยเราต้องใช้อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าตอนพอเราโตขึ้นมาเราทำงานเราก็จะรู้แล้วว่าเออการที่มีสิวเนี่ยเกิดจากอะไรสาเหตุเกิดจากอะไรผลิตภัณฑ์อะไรที่ที่ใช้แล้วเกิดสิวเราก็จะเลี่ยงที่จะไม่ใช้
บีบเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
ถ้าสิวมีปุ๊บเราก็จะใช้เอ่อผลิตภัณฑ์ที่สำหรับเหมาะกับผิวที่มีสิว คืออย่างเอ๋เนี่ยทำงานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาอย่างน้องดิวก็ไม่มีเวลาใช่ไหมคือก็เหมือนกับสาวทำงานทั่วไปก็คือต้องหาอะไรที่เป็นตัวเดียวล่ะ ตัวเดียวที่สามารถที่จะเอ่อตอบโจทย์ของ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 เอได้นะ เอก็จะใช้เอ่อผลิตภัณฑ์ที่ บี บี ก็คือหน้าใสด้วยเป็น makeup base ด้วย แล้วก็ปกปิดด้วย แล้วก็มี ยู วี อันนี้สำคัญมากๆประหยัดเว่ลาใช้อันเดียวปุ๊บจบปั๊บเลยค่ะ
อ๋อใช ขอบพระคุณเซเลบริตี้ทั้งสองท่านของเรานะคะเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
So today, I think, is a good day for us as two good businesses working together. And um, I'm sure we will have a great Thai Japanese collaboration with a British brand, and I think we can say sayonara to the spots in Thailand, yes? So thank you very much indeed. We look forward to a great cooperation together. Please start buying your products. <laughs> Thank you very much indeed. Thank you. ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ หลังจากที่ท่านสื่อมวลชนเก็บภาพประทับใจนี้แล้วนะคะ เราจะมาเริ่มพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้ไปด้วยกัน Five four three two one อ่าขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และในการนี้นะคะท่านผู้บริหารทุกท่านจะได้นำเข้าไป
MEISHOKU.